สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 และก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะขอพูดถึงเรื่องราวที่จะว่าไปก็เกิดขึ้นเกือบน่าจะเลย1อาทิตย์แล้วนะครับก็คือการที่น้องปูเป้ สมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 ประกาศจบการศึกษา ไม่ใช่หมายถึงออกจากวงนะครับแต่หมายถึงว่าน้อง ประกาศว่าน้องเรียนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับกับน้องปูเป้น้องทำได้แล้วในสิ่งที่ ไอดอลเมืองไทยควรทำนะครับก็ต้องบอกแล้วว่า น้องปูเป้เนี่ยด้วยบุคลิกของน้องอาจจะเป็นคนที่ดูมึนๆอึนๆ พูดตลกตลกตลกโปกฮาอะไรของน้อง มากมายเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าในเรื่องของ การเรียนเนี่ยน้องก็รับผิดชอบดีมากๆนะครับแล้วก็เรียนจบจนได้นะครับน้อง ต้องบอกแหละว่าทุกคนเนี่ยไม่ ถ้าบอกตรงเลยอะคือทุกคนเนี่ย ถ้ามันไม่มีกฎของโลกบอกว่าต้องเรียนเนี่ยไม่มีใครอยากเรียนหรอกครับ มันเหนื่อยมันต้องตื่นเช้าขึ้นมา นู่นนี่นั่นแบบโอ้ย ต้องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่า อย่างน้องปูเป้เนี่ยเขาเลือกที่จะมองในมุมบวกของด้านการเรียนทำให้ชีวิตของน้องขับเคลื่อนต่อไปนะครับก็ถ้าใครได้ดูในรายการเซนไป ตอนของน้องปูเป้สมัยเซนไปรุ่นหนึ่งเนี่ย น้องก็บอกแล้วว่า ที่น้องเลือกเรียนสาขาวิชานี้เนี่ยเพราะว่า มันได้ออกกองนะครับได้ออกกองถ่ายอยากออกกองถ่ายมันน่าจะสนุกก็เนี่ยแหละครับน้องใช้ความ สนุกความ อยากทำความสนุกอะไรเนี่ยมาเป็น น้ำมันเชื้อเพลิงในการดำเนินชีวิตของน้อง นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าเวลาน้องร้องน้องเต้นเนี่ย น้องดูมีความสุขมากๆนะครับเพราะว่าน้องสนุกเนี่ยแหละนะครับ น้องสนุกในการร้องสนุกในการเต้นไม่งั้นน้องก็คงไม่ มาไลฟ์ร้องเพลงให้เราฟังแทบทุกครั้งเลยหรือว่า เวลาน้องขึ้นเวทีเนี่ยน้องก็จะดูมี เขาเรียกอะไรมีออร่าเปล่งปลั่งมากเลยน้องดู น้องสนุกกับการเต้นอ่ะผมเห็นปูเป้เต้นบนเวทีแล้วผมรู้สึกมีความสุขแล้วก็สัมผัสได้เลยว่าน้องมีความสุขมากๆการได้ร้องได้เต้นกับเพื่อนๆนะครับน้องเอาจุดนี้แหละมาใช้กับ การศึกษาของน้องนะครับ เราก็รู้กันดู ดีอยู่แล้วล่ะว่า น้องอ่ะเป็นคน <laughs> ชอบนอนใช่ไหมครับ อย่างที่บอกกันว่าน้องเป็นคนชอบนอนแต่ว่า น้องก็ใช้ความสนุกความที่แบบรู้สึกอยากเรียนอยากไปออกกองถ่ายนี่แหละทำให้ตัวเองลุกขึ้นจากที่นอนได้ นะครับแล้วก็การไปเรียนเนี่ยมันก็ทำให้น้องได้กลับมาใช้ชีวิตส่วนตัวอีกครั้งโดยที่ ไม่ต้อง แบกภาระของความเป็นปูเป้ BNK48 ไว้นะครับก็ได้เล่นได้สนุกสนานกับเพื่อนๆในกลุ่มในแก๊งอย่างมีความสุข นะครับก็ถือว่านี่คือมุมมองดีๆของปูเป้ ที่ปูเป้มองในเรื่องของการเรียนนะครับแล้วก็ ด้วยการที่น้องขยันตั้งใจเรียนเนี่ยแหละมันก็ทำให้น้องได้โอกาสดีๆในชีวิต เข้ามานะครับเพราะว่า ถ้าน้องไม่ขยันไปเรียน ผมเชื่อมั่นได้เลยว่าผู้บริหารคุณครูก็คงไม่มอบความไว้วางใจให้น้องได้เป็น ผู้นำผู้ produce คอนเสิร์ตในคอนเสิร์ตดีเดย์ที่เขาเอาสมาชิกของหมื่นเส้นทางแล้วก็ จัดเป็นคอนเสิร์ตดีเดย์ขึ้นมานะครับเขาก็คงไม่ไว้วางใจให้น้อง ได้เป็น โปรดิวเซอร์ของคอนเสิร์ตนี้แน่นอนถ้าน้องไม่ตั้งใจเรียนนะครับ หรือว่า ใน ตำแหน่งรองกัปตัน N5 หรือ center จาบาจาก็แล้วแต่ถ้าน้องมีภาพลักษณ์ที่แบบ ไม่ตั้งใจเรียน ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย ผู้บริหารคุณครูเขาไม่มอบตำแหน่งดีๆมอบสิ่งดีๆเหล่านี้ ให้น้องไปทำแน่นอน ได้รับแน่นอนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอน้อง ช่วงประมาณช่วงโควิดอ่ะเป็นช่วงที่น้องแบบน่า ใกล้จะจบแล้วล่ะน้องก็ได้รับเชิญให้ไป เป็น แขกรับเชิญใน Pop Up Live from Home ของ CGM48 นะครับก็ เราก็จะเห็นเลยว่าน้องก็เป็นคนที่แนะนำในเรื่องด้านการเรียนให้น้องๆรุ่นต่อไปรุ่นหลังได้ดีมากๆเลยนะครับน้องย้ำชัด อย่างแบบย้ำแบบจริงจังมากเลยว่าการที่เรามาเป็นไอดอลตรงเนี้ยจะลาไปทำงานหรืออะไรเนี่ยต้องมีใบลา ไปยื่นให้อาจารย์ดูอาจารย์จะได้ บอกจะได้ไม่มองว่าเราเกเรไม่เข้าเรียนหรืออะไรนะครับต้องมีใบลาเสมอใบลาเป็นสิ่งสำคัญมากผมก็รู้สึกแบบประทับใจตรงนี้นะมันเป็นการให้คำแนะนำที่แบบเป็นรูปธรรมดีอะนะครับ มันไม่เหมือนแบบต้องขยันต้องอะไรอันนี้แบบใครก็พูดได้แต่ไอการแนะนำที่แบบมันแก้ไขปัญหาได้จริงๆเนี่ย ผมชื่นชมตรงนี้มากเลยสำหรับปูเป้นะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นไอดอลแล้วเราหนีไปทำงานเฉยๆแล้วมาบอกอาจารย์ว่าหนูไปทำงานมานะมันยากอ่ะมันต้องมีใบ ใบลาจากบริษัทมายื่นให้น้องให้อาจารย์ดูมันถึงจะแบบเป็นรายละเอียดที่แบบเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเราไปทำงานจริงๆนะครับก็ ชื่นชมปูเป้มากเลยนะครับน้องเป็นคนที่ มีความละเอียดรอบคอบมาก แล้วก็ หวังดีกับน้องๆรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอชื่นชม น้องปูเป้ที่ จบในระดับปริญญาตรีอย่างที่น้องตั้งใจไว้นะครับ ก็คราวนี้ก็ได้มีเวลามา ทำงานเต็มที่แล้วนะครับก็ขอให้หนูได้สิ่งดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ